إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ท่านพี่น้องที่ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ที่ชีวิตของเรายืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ การมีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาเรารู้กันในใจอยู่แล้วว่าทุกชีวิตต้องตายกุลลุนัฟซินซาอิกอตุนเมาทุกชีวิตจะต้องตายหมดแต่ตายตอนไหนเท่านั้นเองบางคนก็จากเราไปแล้ว บางคนก็ยังอยู่ออดออดแอดแอด บางคนก็ยังต้องอยู่ ทานอาหารทางสายกันอยู่ ก็แล้วแต่ นะครับ คนแต่ละคนอัลลอฮ์กำหนดชะตากรรมชีวิตมาแล้ว อัลลอฮ์ไม่ให้ใครรู้เลย ว่าชะตากรรมชีวิตของคนจะต้องเจออะไรบ้าง แต่นบีก็บอกไว้อย่างหนึ่งว่า ภัยพิบัติบาลาต่างๆจะประสบกับมุมิน ฮัตตายัลกอลลอฮ์จนกว่าจะไปคบเจอกับอัลลอฮ์แหละ วันนี้สุข พรุ่งนี้ก็ทุกข์ พรุ่งนี้ทุกข์มะรืนก็สุข ชีวิตจะขะเขาแบบนี้ แล้วความทุกข์ความสุขอัลลอฮ์ไม่บอกเลยว่ามันจะมาในรูปแบบใด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ปิดไว้เป็นความลับให้อยู่กับอีหม่านของเราอย่างเดียว ให้อยู่กับอีหม่านความเชื่อของเราอย่างเดียว นั้นชีวิตของเรามันสำคัญว่าตายแล้วทิ้งอะไรไว้ ตายแล้วกลับไปหาอัลลอฮ์มีอะไรไปโชว์อัลลอฮ์บ้างเปล่า หรือเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์แบบมือเปล่า หลายคนกลับไปหาอัลลอฮ์แบบมือเปล่า เพราะมัวแต่ ทิ้งสิ่งที่บนโลกดุนยาให้กับลูกหลานอย่างเดียวเป็นห่วงลูกว่าเออลูกเดี๋ยวเราจากไปนะไม่ต้องห่วงนะป๋าทำไว้มะทำไว้แต่ของอาคิเราะห์พ่อกับแม่ ไม่ได้ทำอะไรไว้เลย อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทำไมเราไม่รักตัวเราก่อน พี่น้องจำให้ดีนะลูกเราก็เหมือนกันอัลลอฮ์กำหนดมาแล้วว่าริสกีเขาจะมีเท่าไหร่ ฉะนั้นวันนี้การทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้ลูกหลานไม่ได้ผิดทิ้งไว้เถอะครับ ทำอย่างไงให้เราไปแล้วมีผลงานไปอัลลอฮ์เพราะวันนั้นต่างคนต่างจะเอาผลงานไปโชว์ว่าสิ่งที่ได้ทำไว้ดุนยานั่นคืออะไรมุนาฟิกเขาทำไงอ่ะพวกมุชริกกุฟาร์มุนาฟิก ถึงวันนั้นพวกมุนาฟิกก็จะบอกว่าโอ้อัลลอฮ์ขอฉันกลับไปดุนยาอีกเถอะฉันจะไปทำสิ่งดีๆที่ยังไม่ได้ทำอัลลอฮ์กล่าวกับพวกนี้ไว้ไงในกุรอานโอ้ยดีแต่ปาก กลับไปก็เหมือนเดิม แล้วอัลลอฮ์ก็ยังกล่าวสำทับว่าวะมิวะรออิฮิมบัรซะคุนอิลายามิยุบอาซูนไม่ต้องไปโลกหน้าหรอกแค่อาลัมบัรซักที่เราเรียกว่ากูโบกูโบเนี่ยพี่น้องรู้ไหมเรายังกลับไม่ได้เลย ย้อนกลับไม่ได้ จะเดินหน้าต่อก็ไม่ได้รอวันกิยามะห์วะมิวะรออิฮิมบัรซะคุนอิลายามิยุบอาซูนนี่คืออายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์บอกแต่มีพี่น้องมุสลิมเราหลายคนเดี๋ยววันศุกร์มาหยัดจะกลับมาเดี๋ยววันนั้นมาคนตายจะกลับมาพี่น้องเลวไหลหมดเลย ไม่มีในคำสอนที่นบีบอกตามสายรายงานหะดีษที่ซอเฮียว่าตายไปแล้วกลับมาบ้านไม่มีกลับมาเพราะอัลลอฮ์บอกว่าเขาจะอยู่ที่อาลัมบารซักรอคอยจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ วันกิยามะห์เขาฟื้นคืนชีพเมื่อไหร่เขาก็จะมุ่งหน้าไปสู่ทุ่งมาชัดเพื่อไปรอรับสิ่งที่เป็นผลงานของเขาบัญชีที่จะเป็นมือขวาหรือมือซ้ายนั้นวันนี้พี่น้องลืมมันไปเลยว่าตายแล้วจะกลับมาไม่มี ไม่มีแล้วกลับมา จะกลับมาทำอะไรอีกพี่น้อง พี่น้องลองให้คำตอบในใจสิถ้าอัลลอฮ์ให้กลับสมมุติว่าอัลลอฮ์ให้กลับมาบนโลกดุนยาอีกครั้งหนึ่งอยู่ในกุโบจะกลับมาทำอะไร จะกลับมาทำอะไรลองบอกสิ และจะกลับมาแบบไหน ขนาดสี่สิบวันยังต้องทำบุญส่งรั้วพารั้วไปกุโบ แล้วเขาจะกลับมายังไงพี่น้อง ขนาดไม่อยากจะไปกุโบวิญญาณยังไปไม่ถูกต้องให้คนพาวิญญาณไปที่กุโบ มันค้านแต่อยู่วันหนึ่งเดี๋ยวมาอยากจะกลับมาบ้าน แล้วถ้าเราย้ายบ้านมาอยากจะไปที่ไหน จะไปหาเจอเหรอ อยู่น้องจอกย้ายไปอยู่คลองเคด ไม่อยากจะมาหาใครอ่ะ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องความเชื่อแบบนี้ไม่มีในอิสลามว่ามัยยัดหรือวิญญาณที่จากโลกดุนยาไปแล้วไปสู่อาลัมบารซักจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่มีคำสอนมีแต่อัลลอฮ์บอกว่าว่ามิวะรออิฮิมบารซากุนอิลายามียุบอาซูนตายไปแล้วจะอยู่ที่นั่น รอคอย จนกว่าจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็จะมุ่งหน้าไป นั้น วันนี้ที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือเรื่องว่าคำพูดสุดท้ายก่อนตายนบีบอกว่ามันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์นบีบอกประโยคสุดท้ายก่อนวิญญาณออกจากร่าง ปากพูดมีอีมานนบีบอกใครแค่พูดว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก่อนตายเขาจะได้เข้าสวรรค์ แต่อย่าคิดคำว่าพูดกันง่ายนะไปสอนสอนแล้วพูดนะปรากฏการณ์เคยเกิดขึ้นกับลุงนบีท่านหนึ่งชื่ออบูตอเลบอบูตอเลบดูแลนบีปกป้องนบีช่วยเหลือนบีจนวันตาย วันที่อบูตอเลบเจ็บหนักนอนอยู่บนเตียงใกล้จะสิ้นลมแล้วนบีไปเยี่ยมแล้วบอกกับลุงโอ้ลุงเอ๋ยลุงพูดคำนี้นะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลุงเฉย ลุงไม่พูดนบีก็พยายามสอนอีกลุงพูดสิ สุดท้ายอบูตอเลบคนที่ดูแลนบีปกป้องนบีพี่น้อง ยังกล่าวไม่ได้ ฉะนั้นอย่าคิดนะครับว่ากาลิมอลาอิลลัลลอฮ์มันจะกล่าวง่ายๆสำหรับคนจากโลกดุนยา มันยากถ้าอีมานของเขาไม่เพียงพอ เกิดมาพ่อมุสลิมแม่มุสลิม ถ้าติด ยาตายพี่น้องจะกล่าวตอนไหนอ่ะ กำลังเคิมกับยาน่ะมันจะกล่าวตอนไหน ฉะนั้นวันนี้คำว่าลาอิลลัลลอฮ์ไม่ใช่จะมีง่ายๆนะอบูตอเลบนบีสอนด้วยซ้ำ แต่อบูตอเลบกล่าวไม่ได้อัลลอฮ์กำลังจะบอกกับท่านนบีว่า หลังจากอัลลอฮ์เห็นนบีเสียใจ ว่าลุง ทำไมลุงไม่กล่าว ขอให้ลุงกล่าวก่อนแล้วกันฉันจะเอาคำพูดของลุงครั้งนี้ไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์ว่าลุงฉันกล่าวแล้วนะ ลุงฉันกล่าวแล้วนะ สุดท้ายลุงไม่กล่าวโทษที่เบาที่สุดของอบูตอเลบอุ้งเท้านี่พี่น้องมีก้อนกรวดที่มาจากไฟนรกที่อยู่ตรงอุ้งเท้านี่เท่า ถั่วเขียวอ่ะพี่น้อง สมองเดือดความร้อนของไฟนรก นี่โทษที่เบาที่สุดของอบูตอเลบบันทึกอยู่ในซอยะของอิหม่ามมุสลิม นั้นวันนี้พี่น้องครับ เราไม่รู้เลย ว่าเรานี่จะมีลาอิลลัลลอฮ์หรือเปล่า ลักษณะจะมีลาอิลลัลลอฮ์ทำไงอะละหมาดครบไหม มีบวชไหม มีบริจาคไหมคนถ้ามีสิ่งเหล่านี้ แล้วหัวใจของเขาไม่เอาอะไรมาตั้งภาคีกับอัลลอฮ์เลย พี่น้องเขาจะเดินผ่านสะพานซิรอตอย่างสง่างาม อัลลอฮ์เตือนแม้กระทั่งนบี ลาอินอัชรักตะมุฮัมมัดถ้าเจ้าตั้งภาคีนะ ถ้าเจ้าตั้งภาคีนะลายะบะตันนะอามาลุกะ งานที่เจ้าทำเผยแพร่ทั้งหมดศูนย์หมดเลย นี่อัลลอฮ์เตือนนบีในกุรอานเหมือนกัน อัลลอฮ์ลงวาฮีมาหาท่านนบีหลังจากนบีเสียใจที่ลุงไม่สามารถกล่าวและอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ลงวะฮียังไงอินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินนัลลอฮ์ยะฮดีมัยยะชา มุฮัมมัดเจ้าไม่สามารถให้ทางนำกับใครได้หรอก ทางนำที่แท้จริงนะ เจ้าไม่สามารถให้กับใครได้ ดูสิกับลุงเจ้าเจ้ายังไม่ได้เลย อัลลอฮ์บอกอินนัอินนะกะลาตะฮดีมันอะบับตะวะลากินนัลลอฮ์ยะฮดีมัยยะชาฮิดายะห์อยู่ที่อัลลอฮ์ ก็ดูสิคนต่างศาสนิกกี่คนแล้วล่ะพี่น้องพ่อชื่อสมชายแม่ชื่อนางนกเอี้ยง ทำไมเข้าอิสลาม แต่เด็กมุสลิมเปาะชื่อมุฮัมมัดมะชื่อสุไลคอติดน้ำท่อม ฮิดายะห์พี่น้องครับอยู่ที่อัลลอฮ์นู่น ฮิดายะห์มันอยู่ที่อัลลอฮ์ เราเป็นมนุษย์เพียงแค่ลงมือทำเอง อัลลอฮ์ปลอบใจนบีมุฮัมมัดเจ้าไม่สามารถให้ทางนำกับใครได้หรอก อัลลอฮ์นี่ผู้ที่ให้ทางนำที่แท้จริง อบูบากรอุมัรอุสมานอาลีไม่ได้มีมาจากอิสลามแต่เดิม ก็มาจาก มุชริกกุฟฟาร์ทั้งนั้น แต่สุดท้าย คนเหล่านี้เข้าอิสลามปกป้องอิสลามดูแลอิสลามไม่ว่าจะเป็นอบูบากรอุมัรอุสมานอาลีนบีกล่าวว่าอัลมุบัชชารีนบินญันนะ สิบคนนบีบอกเข้าสวรรค์แน่นอน สี่คนนี้ อยู่ในจำพวกสิบคน เราก็เหมือนกัน พี่น้องเราไม่เคยเห็นอัลลอฮ์ไม่เคยเห็นนบีไม่เคยเจอซอฮาบะห์แต่ทำไมเราศรัทธาล่ะเรามานั่งที่สุเหร่าเพื่ออะไรอะ ก็เพราะเราคิดว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยมันน่ากลัว เราจะสอบผ่านหรือเปล่า เราจะสอบมันผ่านหรือเปล่า ดูลาอิลลัลลอฮ์มองว่าง่ายให้ไปสอนเถอะครับ เขาก็ไม่กล่าวหรอก ฉะนั้นวันนี้การที่จะสร้างลาอิลลัลลอฮ์เนี่ยมันจะสร้างโดยการละหมาด โดยการถือศีลอด โดยการบริจาค ผมเชื่อพี่น้องที่อยู่ที่นี่เนี่ย เป็นชาวสวรรค์หมดแล้วครับขอพี่น้องอย่างเดียวนะครับอย่าตั้งภาคี อย่าตั้งภาคีกับอัลลอฮ์ เวลาเราจากโลกดุนยาไปด้วยกะลิมอลาอิลลัลลอฮ์แล้ว คาใดที่เขาเอาไปฝังเราที่กุโบ หลังจากพี่น้องกลับหมดแล้วมาลาอิกะฮ์สองท่านจะมาอยู่ กับ มายัดนั้น แล้วจะสอบว่า ใครคือพระเจ้าของท่าน ใครคือ มุฮัมมัดมุฮัมมัดเป็นใคร ในภาษาอาหรับมัรรับบุกาใครคือพระเจ้าของท่าน วะมันนบียูกาอะไรคือนบีของท่าน วะมาอิมามุกาและใครเป็นอิหม่ามของท่านวะบาดีนุกาอะไรคือศาสนาของท่าน มันไม่ได้แตกต่างกับลาอิลลอฮ์เลยพี่น้องถ้าวันนี้ตอนก่อนจากโลกดุนยากล่าวและลอได้ไอ้คำว่าใครคือพระเจ้ามันเรื่องง่ายมากเลย มาเลาอิกะฮ์จะสอบ ถ้าหากว่าตอบได้ ให้ท่องตายพี่น้อง ให้ไปสอนกันยันในกูโบ ถ้าไม่มีละหมาดไม่มีบวช จะรอดยังไงจะจะตอบยังไง นั้นวันนี้พี่น้องสร้างอีมานเกิดขึ้นในตัวเราให้ได้ ฉันจะไปตอบกับอัลลอฮ์อย่างภาคภูมิใจ และเวลาถ้าเราตอบคำถามมาลาอิกะฮ์ได้มาลาอิกะฮ์บอกยังไงรู้ไหมมาลาอิกะฮ์ก็จะบอกว่านู่นเจ้าจงดูไปยังขุมนรก นู่นที่นั่งของเจ้าอยู่ในขุมนรกบัดนี้อัลลอฮ์เปลี่ยนที่นั่งของเจ้าให้เป็นสวงสวรรค์แล้ว มาหยัดทุกคนจะได้เห็นภาพของนรกกับสวรรค์ตอนที่หลังจากสอบสวน เวลาได้ มาลาอิกะฮ์บอกอัลลอฮ์ได้เปลี่ยนที่นั่งของเจ้าเป็นสวงสวรรค์แล้วนะ หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ใช้มาลาอิกะฮ์เอาภาพสวงสวรรค์มาให้เขาเนี่ยในอาลัมบารซักเช้าเย็นเช้า เย็นเช้า จนกว่าจะถึงวันกิยามะห์ ส่วนคนที่ตอบคำถามไม่ได้ละ เขาก็จะได้เห็นภาพสยดสยองของนรกเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วจะกลับมายังไงพี่น้อง จะกลับมายังไง ทำอย่างก็ทำงานราชการวันหยุดกลับบ้าน พี่น้องนี่มันเรื่องของอัลลอฮ์ นั้นวันนี้ชีวิตของเรา เรากำหนดมันสิครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ อย่าให้ชีวิตของเราเนี่ย เขว ในบั้นปลายชีวิต อัลลอฮุมมะซับบิตกอนบีอะลาดีนิกอัลลอฮุมมะซับบิตกอนบีอะลาดีนิกโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้หัวใจของฉันมั่นคงกับศาสนาของพระองค์ จำไว้นะครับ พี่น้องอยู่ทั้งหลายนี่ผมเชื่อเหลือเกิน สอบผ่าน แต่คนที่อยู่ข้างหลังเรา ลูกเราภรรยาเราที่ไม่ได้ฟังศาสนาเนี่ยเขาจะผ่านไหม เขาจะผ่านไหม เห็นไหมพี่น้องความเชื่อของคนที่เป็นมุสลิมเป็นดารา เวลาถูกอัลลอฮ์ทดสอบเป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไงที่พี่น้องได้เห็นในเฟซ ใช้ชีวิตแบบไหน จากคำสัมภาษณ์พี่น้อง เหลืออะไร อ่านฟาติฮะห์ได้พอหรือ นั้นวันนี้พี่น้องชีวิตของเราต้องเดินทางไกล ผม ก็กลัว สิ่งที่กลัวที่สุด วันที่กลับไปหาอัลลอฮ์ งานที่ทำอยู่ มันไม่มีเลย นั้นวันนี้ดูแล การงานของเราให้ดีและเพิ่มอยู่ตลอดเวลา ห่วงตัวเองให้มากเหมือนกับที่อัลลอฮ์บอกกูอัลฟุซะกุมดูแลตัวเองนะปกป้องตัวเองนะ วะอะลีกุมและคนในครอบครัวนารอให้พ้นจากไฟนรกพี่น้องมันเจ็บปวด ไฟนรกเนี่ยพี่น้องนบีเล่าให้ฟังไฟที่จุดอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยส่วนเดียว ความร้อนของนรกเจ็ดสิบส่วน พี่น้องนึกนะความร้อนของไฟนรกเจ็ดสิบส่วนอัลลอฮ์ให้มาอยู่บนดุนยาเนี่ยส่วนเดียวอีกเก้าอีกหกสิบเก้าส่วน ที่ความร้อนของมันอีกหกสิบเก้าบวกกับของดุนยาไปอะพี่น้องมันจะร้อนขนาดไหนอะ แล้วอะไรจะปกป้องเราอะละหมาดซะกาตบริจาค จะปกป้องตัวเราแล้วตั้งใจทำให้ดี นะครับสะสมคะแนนไว้ เราจะสบายทั้งอาลัมบัรซักและอาลัมอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุวะนะอูซุบิลลาฮิมินชูรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิลลาฮุฟะลามุดิลละละวะมัยยุดลิลฟะลาฮาดิยะละวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัลอับดุฮุวะรอซูลุฮุอัรซะละฮูบิลฮุดาวะดีนิลฮักลิยุซิเราะฮุอะลัดดีนิกุลลิวะลากะริฮัลมุชริกูน อัมมาบะกอลัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุมินีนวัลมุมินาตอัลอาฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยัลฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร วะอิซุม
الله أكبر.